กินลูกอมพี่น้อง สบายดีพี่น้องยามมาเช้ามาดำนาคือเก่ามาเนี่ย นาแม่ป้าแหล่คือเก่า ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่ง เพิ่นดำลัดหน้าลัดหลัง ฮะ บ่ได้มา หายใหญ่เพิ่นว่านี่หายใหญ่เพิ่นเนี่ย ลุงต้อมดำลัดหน้าลัดหลัง ดำไม่ไหวมึงจะท่วงกู ไปเอาเสือก่อนเฮ้ย เสืออยู่ลุ่ม บ่แห้งซ้ำบ่จักเสือก็ดิ เมื่อวานในตอนค่ำกระดำได้ให้หนึ่ง พากันลุกก้าได้หลายแล้วก็มาดำหน้า แรง นั่นพี่น้องหยานะ เลี้ยงงัวเนาะ เกี่ยวมันกิน เดินกว้างเด้นะสาวนิงกับบ่มีงัว มันกินบ่ไหวแล้วงัวนะ มีแต่หญ้า ใส่เสื้อก็พี่น้อง ใส่เสื้อแขนยาวลงดำนา แดดลีห้าก็เจ็ดโมง ครึ่ง แดดจ้าบ่มีอันเมฆพอก่อน หน้าทงนากะลงล่ะ ขึ้นแล้วพี่น้องสิบเอ็ดโมง พอดีเป๊ะๆก็เจ้ามาตัดเอาหญ้ามาให้งัวหญ้าดก ได้สามไห่ ไห่นี้ใหญ่แน่ ไห่ที่สามพี่น้องกระจิตลิบ น้องทรายพญาตันมาเอาหญ้าให้งัว สวนมันแม่ป้าเพิ่นเสียหญ้าบ่ได้ ที่หญ้า ขึ้นกันขึ้นกัน ฮะ พูน โว้ยบักดกหนึ่ง เออให้บ่าวแพงขึ้นมาละลายแน่ อ้าว ข้อยก็อยากคือกันว่าเอาบ่ได้มันสูงคอนะ พูนพูนพูนต้นน่ะนะ เป็นรถไทย ฮะ เป็นรถไถกับบ่เบิดนะ ป้าดมึงเอาตาจงแนวใดมาเอามาข้อเห็ดตาวะ สงสัยมาข้อเห็ดตาบ่เห็น นี่นี่พี่น้องสิพามาเบิ่งต่อ มาเบิ่งห้างต่อนี่ อยู่ในต้นตาล แม่มันบินออกมา เสียว เห็นบ่ บ่กล้าเข้าไปใกล้พี่น้อง ย่าน ห้างยังบ่ใหญ่ปานใด
โอ้ยเอ้ย
ไปไปขึ้น
เอามาหลักของกูละมึงโลดแหละ
มึงต้องใช้มึงบอกว่าถ่ายได้มันพยายามเขาหลัก
เนี่ยครับ บ่บอกบ่บอกบ่บอก เนี่ยนี่ ต่อ ต่อ
ไปไปคืนอันนะผู้เจ้านะ ขึ้นมาข้อมาให้เฮากินเด้อ
จะปั้นหรือกู เอายาแล้วมันไหม
ขึ้นลีได้
เออ นึกว่าจะกินลูกสาวเรา
อืมอืมอืม มันไม่ได้ชอยอดได้ง่ายน้ำเลย <laughs> ไปเอาหน่อไม้เอาหน่อไม้ อือหือปะ <laughs> เจ้าแนมมา ไปเอาหน่อไม้ <laughs> เสือบ่แห้งจักหน่อยจังใส่
ก็เห็นหน่อหนึ่ง
นี่ใส่น่ะบักหลายหนึ่งเขาไปไหนพุ่น
อ๋อคืออยู่ในของเรา เอออยู่ทางในเลยปะ
แม่ หน่อไม้เยอะแยะหน่อไม้ไหลหน่อไม้บงมีเบิด
ไฟไข่แล้วมึงเอานี่นะ
เอานี่แล้วจะไปใช้
เหนื่อยนะ
นี่ก็กินบ่เบิดเลยเนาะพี่น้อง
อยากกินเขา
เดี๋ยวขอเจให้กินดอก
นี่มาเอาให้ มาเอาให้เห็นเบิ่งแน่ไม่ไม่ใกล้
หน่อไม้เรียงน้องเนี่ยหน่อบักใหญ่บักใหญ่ ลายหน่อหน่อนะครับคักคัก
เอ้ยสับออกก่อน เหนื่อย เหนื่อยเหมือนกระเพาะบดหลิดบ่
กระเพยยังแหละบดลิ้น
เอาสามอันก็พอแล้วเนาะ
อืม
ไม่ใช่อีก
เอาก้อนนั่นบ่
มีบ่ก่อนนะ
มีหน่อหนึ่ง โอ้ยเดี๋ยวมันก็ออกอีกป่าหน่อไม้นี่นะ ยามนี่บ่อืด
แต่มันลง
ไม่ได้เอายอดนี่น้ำนี่
เห็นอยู่ตรงนี้ พอทำไมเลย
สิได้มาเอายานางแล้วค่อย
เออจะปัญหาเรียกสุดโขง
โอ้ค่อยลืม งามงามพี่น้องมันเนี่ยเป็นตะหวาน
เลยเลยอ่างมาไม่เลยจะถึง
อืม
เอา เอาไปไปไป
เอามา คือบอดอันนี้วะ เอาไปใส่
มันยาวกว่าคู่
นี่จะถือตัวนี้ หน่อไม้หน่อไม้ เฮ็ดเพื่องบานนั่นล่ะ
โอ้ยแม่คอย
เฮ็ดเพื่องจูมบ่หาดอกลอย <laughs> ว้าวไปเลย
เห็นเสร็จ
ว่ามันลอยๆได้ มาเอาอันยอดบักอึก่อนพี่น้องแกงใส่ ใส่เฮ็ดเพื่องเถาๆบานๆนั่นล่ะ
น้ำมันมันล้น
เบิ่งสิไปเบิ่งเฮ็ดเพื่องน้ำจักหน่อย
ต้นนี้จะลงเสียโอ้
ค้อนนะนะน้ำมันเป็นยังจังเสียแท้
จะเลย ขึ้นมาก็จะขึ้น
ยอดมันอ่อนๆนี่ พอแล้วพี่น้องซ้ำนี่ พอดีแซ่บ เห็ดเฟือง ปืดหาได้เนาะปะ โอ้ยนี่เด้เด้ เห็นแล้ว นี่เด้จุ่มแล้ว แดดเธอเด้พี่น้อง สิได้ดอกเดียวเห็นแล้วข่อย คือบ่เห็น พัดเมื่อวานนี่ก็บ่เห็นแบบมันบานพัดเห็น อืม อืมได้ดอกเดียวนี่ล่ะผักคะก็มีพุ่น บ่ได้อืดใส่ผักกะแยงเอาผักกะแยงสดเก็บมาในไหนา แกงหน่อไม้ก่อนกินเที่ยงพี่น้อง ใส่ยอดปักอึ แกงหน่อไม้ก่อนพี่น้อง ฮ้อนจะเป็นลมฮ้อนเท่าไรพันแห่งฮ้อนมาอยู่ในเตาเนี่ย อันนี้หุงข้าว อุ้ยพาหมอไปตะยันแล้วไปเสื่องก่อน <laughs> เฮ้ยใส่ข้าวเบื่อ
มันห่ออยู่แบบจ้า
พอคีบทานซะละเด้ เออ หดเรียบร้อย ใส่ปลาแดกลงไป
มาแล้วก็ กินแล้วก็บ่แม่นสิล้างสุก
ใส่แป้งนัว
ไปอยู่แต่คนไปใช้กันล้างก็
มันหักว้าวป้า
นี่บ่มา
คนมันมักว้าวดิ
คือบ่ได้สิเอาเมีย ใจหึงหึง
อยากให้เอาเมียแล้ว อยากให้ลูกชายมันเอาเมียใส่ลงไปแล้วน้ำปลาหอยกระเพชรนี่เนาะ โอ้ยเผื่อมันจะสุก พอก็ลืมเอาเห็ดนี่เลยฮะกระโพดบ่ หอยยังว่าค่ะมันสุกโดนอะไรมันอันนั้น ใส่ใส่เห็ดพี่น้องบ่ได้ผ่าเลยเห็ดกะ เอาบดดอก ยายหนิงหมักนัว บ่ยากดอก ยายแหล่หิวข้าวพี่น้อง เออ ใส่หอยพี่น้อง ใส่ผัก ผักขะแยงใส่น้ำหลัง รับรองว่าแซ่บ ใส่ผักเยอะๆอร่อย หอยก็เก็บดำนาไปน้ำเก็บไปน้ำ มาพี่น้องกินข้าวบ้างโอ้ยแข็งแค่นี้
หมูกับแกงไม้
แกงหน่อไม้ หมักโม่กินกับแกงหน่อไม้กินเข้าไป กับหมักแตง ซุป
ตล
อดไปเชียร์หยามันบ่ เห็นมันตลอดตัวตะเลออยู่
กินกับข้าวเจ้า
เอาขึ้นมาจะไปไทยสว่าน มาแล้วก็ไปแล้วก็จะต้นบ่เห็นมาเลย
หมูเพื่อนนะ
ตัวพัดลม
เมียก็ไป
โอ้โห เจ้าไปวิ่งเมื่อเอาถึง
ไปหาปลาหอม ไปเอากับคนนอนอยู่บน ดอน
ดึกดื่นเลย
ไปไปกับหอมจ้ะ
ถึงเมื่อเนี้ยแบบว่า
ไม่อยากกินได้เลยตัว
บายพี่น้องมากินข้าวมา
ขายเหล้า
หาบ่วงปะปะ
ขายปลาชื่อเหล้าว่าว่า
แกงหน่อไม้ห่อ
มันจับตะเริ่ม
ขายปลาเครื่องชื่อเบียร์เชย
มึงบ่กินดิเฮ้ย
อืม
อิ่มแล้ว
จักเกงให้ใครกินมื้อนี้
อาจจะกินอยู่
จ้ากินสองคนนี่บะ หลายก็เท่าจุกเคิงหมอ
เกงน้ำมันไม่เคย
เอาเต็มหมอ
เขาจะย่างไม่มาสงบเลยแม่
ยังรับบนอย่างกันคือวีอย่างมัน
อืม
เอาป่ามัน
ห่อนน้ำเสือตัวนี้แหละ
มาเองเลย
มาเด้อมาเด้อ อ้าว ขนังบังก้องฮะ
ได้เรื่อง อย่ามาแม่แหละ
ไปหุงแกงหน่อไม้ กินแกงเห็ดโผเด้อน้องเอ้ย
นี่แหละ นี่แหละที่บรมกล้อง
เอ้ยเนาะ
<laughs> ตูดเขามา
ตัวอะไรปลาว่าหันจะเอาเสียงมันจะ คดคือเก่า วางไว้สักยันบ่
หัวหนุ่มหัวยองหัวแดด
อ้าว อย่าเห็ดในนั่นลูก อิ่มแล้วค่ะ ไม่ได้ถึงอีก ไอ้
ผัดไม่เท่าแหละแล้วฮอต
เสียงเออเราจะตกเทียง
แกงแล้วเผื่อแกงแล้วเรากินเบื่อแต่ละคนนะ คุณยายตัน
เป็นไงนะ
คุณแกงหน่อไม้บัดห้องสิไปเอาก็บอกไปอุ้ยกูไปกระซังคน
เอากินเบิดแหละคือบ่แบ่งมาให้
เขาหลายเขาบ่อยาก
บ่แบ่งเนาะ แม่งควม
พักอ่อเลย มา เห็นก็บอกมันยังนันดากตามกล้องแล้วนั่น
ก็ก็ใส่
สองสามสี่
ตกแล้ว
ห้าหก เจ็ด
มาแม่เราสาว
แปด
กินเงาะกินเงาะอิ่มแล้วกูน่ะ
เก้า เอา อันนี้เก้าแสนแม่นบ่ หนึ่ง สองสามสี่อันนี้แปดสิบพัน
ร้านเอา
น้ำมันโหลดเศร้าพัน
ก็บ่มีเงินในเฮือน
คันมีก็เจ้าให้เจ้าแล้วขอไปกดจะบัดโฟนบ่เปล่า
เอาอีกไหมกูบอกมากินเพอ
โอ้ยพอละบ่บ่บ่
มากินเพอคือบอกกินเอา
นี่ให้บักนี้ดิ
บ่บ่บ่
พอนะ อ่ะยังโอ้ย กินได้ไหม โม่นะ
มาใช้ที่หายละ
อ่ะไม่ยัง
ให้หัวมันยัง ถ้าเอาไว้หันเจ้าหัน
เอาไว้แล้วกู
อืม
มาลูกน้ำกลางกับคอ
อิ่มแล้วพี่น้องกินข้าวบ่เบิดกินหมักโมก็เลย
อันไทยก็พายมามอบให้ลูกจ้อง
ทำนั่นแล้ว
ลงมาดำนาแรงเนาะพี่น้องลกกาแรงลุงต้อมกำลังจูบน้ำ บักอ้ายกำลังจูบน้ำขึ้นหน้านอน ให้น้อยซองให้ หน้าให้น้อยก็ดีได้พี่น้องดำแล้วไว้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ่า ทีมงานพ่อใหญ่วีเนาะ ดำนาไว้ไว้พี่น้อง มีแต่ผู้ดำไวๆ แม่ปลาแหล่โลกา แดดพี่น้องมันนี้แดดแห้ง นอนผักเที่ยงก็เหือไหลปักๆอยู่ บักต้องคือเร่งใช่ปะ คือเร่งแท้ตั้ง จะบ่ทันได้นี่เนาะ คนงานเมื่อดำไว้กระดอกกระเดีย ดำไว้ไวพี่น้องไปใต้ สะออน ต้องเร่งระยันบ่ทันคนงาน <laughs> เอาสิแล้วเลยเด้นี่ โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะยังมาแรงสนิทไปโลกาก่อน โลกาซอยแม่ป้าก่อน บาย อู้แดดแดดแดดโพด โลกาได้หลายเติบแล้วก็สิไปดำนาแรงสองไห้ ไห้หน่อยคือเก่า ไห้น้อยๆน้อยๆจ้ะ พอดีดำมวน